ใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายพวกมันจะถูก
ก่อนนะ บ่อยๆอ่ะ ของ kakaotalk นะครับ ห้ามห้ามทำไมเฮียนะ อ้าวและอย่าลืม โหวตกันด้วยนะจ๊ะสาวสาวน้องโฮมคนไหนที่ได้ของโหวตไป พอเสร็จแล้ว เราจะมา โอเครางวัลกัน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับระหว่างที่
โย่
ระหว่างที่เราโพสต์นะครับให้ช่วยกันโหวตในกลุ่มนะครับ kakaotalk นะครับรบกวนว่า ทุกคนอย่าเพิ่งส่งอย่างอื่นไปนะจนกว่าเราจะโพสต์ไปเสร็จนะครับก็อย่าเพิ่งส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าอะไรลงไปใช่นะครับรบกวนด้วย
เอาเปล่า บนเวทีอย่าลืมกติกาและกติกาที่เราบอกไป มีอยู่อย่างเดียวคือโหวตด้วยนะจ๊ะสาวสาวห้าห้าห้านางเอกด้วยกันวันนี้ฉันอยากไปคิดแทนเธอ
บางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับ
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณจริงๆจากใจนะครับ ก็ไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งจะได้มามีแฟนคลับเยอะขนาดนี้มาก่อนครับ พุฒเองเป็นคนเป็นคนธรรมดามากๆคนหนึ่งครับที่ที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะได้มาทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าคนจะมาชื่นชอบผลงานที่เราทำครับแต่ว่า ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำผมไม่ใช่คนเก่งอะไรเลยแม้แต่เรื่องเดียวพูดก็ไม่เก่งเล่นละครก็ไม่เก่งร้องเพลงก็ไม่เก่งแต่ว่าผมสู้มากๆครับแล้วผมจะสู้ต่อไปนะครับสู้ไปกับผมไหมครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอ ขอเสียงปรบมือดังให้พี่พุฒอีกหนึ่งที